โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันที่หน้าเว็บ วี ไอ พี Store Shop นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดฟรีกันในเว็บนี้นั่นเองนะครับทุกคน สำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนเดี๋ยวผม แปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถกดที่ลิงก์มาที่หน้าเว็บได้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเติมโค้ดฟรีกันดีกว่านะครับทุกคนก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดฟรีนะครับนี่เลย โอเคนะผมสำหรับตรงนี้ให้กรอกตามได้เลยนะครับผม ก็รหัสโค้ดฟรีวันนี้เป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคน เป็นโค้ด วี ไอ พี เอฟ จี อาร์ เอส สอง นะครับทุกคนกรอกตามนี้ได้เลยเสร็จแล้วให้กดตรวจสอบการทำรายการไปนะครับ นี่นะครับผมแลกโค้ดสำเร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่บัญชีนะครับ นี่เลยนะผมได้เป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับโค้ดฟรีนะผมเช็คได้ตรง point คงเหลือนะผมจะอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับโค้ดฟรีที่จะมาแจกกันนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมใครที่ไม่ทันก็รอติดตามคลิปหน้านะครับผม สำหรับแจกโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะผมเดี๋ยวจะมาแจกกันอีกนะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ